ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณยายถาพาลุยสวน มาเจอกับท่านผู้ชมอีกแล้วเนาะ พบกับท่านผู้ชมอีกแล้ว พอดีตื่นเช้า เอ่อ ขึ้นมาก็เลยเห็นหมอกเต็มภูเขาเต็มท้องฟ้าก็เลยว่าอยากถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ขณะนี้ก็คืออยู่หมู่บ้านสะปัน จังหวัดน่านเนาะค่ะเนาะ มาพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ ทิวทัศน์สวยงาม บาโตว่ามันขึ้นสวรรค์ คุณยายบ่เคยเห็นคุณยายก็ว่าสวรรค์คักๆนี่ละ นี่คือสวรรค์ทางก็มายากเด้ค่ะ มันมีตั้งแต่เลขแปดกับเลขสาม อ้วกแล้วอ้วกอีก สมกับมายากอยู่ สมกับมายากอยู่พอได้พอได้มาเห็น เมื่อคืนก็นอนฟังเสียง เอ่อ น้ำไหล น้ำตก เมิดคืนดังจอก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 อยู่นี่ บรรยากาศสุดยอด ธรรมชาติ ธรรมชาติที่เฮาใฝ่ฝันใฝ่คว้าหามา ยามมื้อเช้า เอ่อ ลูก เอ่อ คนที่มาเที่ยวก็มาเดินตามสะพานสูดอากาศบริสุทธิ์ งามคักงามแน่ ยายว่ามันสวรรค์คักๆแล้วนี่ น้ำก็ไหลหมดคืนเด้นี่ บ่ได้ท่วมเด้น้ำนี่ค่ะ น้ำมันไหลเสียงดัง โอ้ว่ามันสุดยอดธรรมชาติ หมอกก็เต็ม หุบเขา มันเป็นหุบเขา เอาอันนี้คุณตาก็ตื่นแล้ว คุณตาเทพทักทายแหน่ แต่งตัวอย่างรอเลยเด้มื้อนี้ ยกมือยกไม้แหน่ อ่า <laughs> อะ แต่งตัวรอเลยมื้อนี้มาเที่ยวมาสูดอากาศบริสุทธิ์ เดี๋ยวคุณยายก็สิพาถ่ายเบิ่งรอบๆบริเวณเป็นตามาบ่ รอบๆบริเวณของหมู่บ้านสะปัน สะปัน โอเคเลย คุณยายว่ามันโอเคอยู่เด้ เดี๋ยวสิพาเดิน อ่า นี่เป็นหม่องพัก หม่องพักหลายๆนี่เต็มหมด เมื่อว่ามันเป็นมื้อมันวันหยุดยาว อ่า อันนี้หม่องพักก็ราคาพันแปดเด้ค่ะ อืม ราคาพันแปด ถ้าสมมติว่าเป็นบ้านเป็นหลังเป็นอิหยังที่เขานี่ สองสามพันห้าพันพู้นแหล้วค่ะ อันนี้เป็น เขาเอิ้นว่าอิหยังอะ เป็นเต็นท์ เป็นเต็นท์ นอนในเต็นท์ก็ดีสบายอยู่ นี่นี่มันเป็นเต็นท์ ในบ้านก็เป็นหลังคาแล้วก็มีเต็นท์อยู่ข้างใน ก็มีความรู้สึกว่านอนดีสบาย เพราะว่าอากาศเป็นนำอากาศ ให้เบิ่งในเต็นท์ มันเป็นหน้าเต็นท์ ตอนแรกก็นึกว่านอนเต็นท์ก็สิไปนอนในป่าหญ้า ไปกลางป่าหญ้ามันบ่แม่น มาเบิ่งแล้วพันแปดนี่มันก็โอเคอยู่ มันเป็นเต็นท์แบบ อืม อากาศถ่ายเทได้สะดวกดี สบาย เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งแถวหมู่ที่มักสันโดษก็อยากกางเต็นท์อยู่หม้องดินหม้องหยังก็มีพู้นค่ะอยู่ อืม อืม จองสองห้องนี่ลูกชายนอนหม้องนี้ ลูกชายนอนหม้องนี้ มันก็สร้างง่ายๆเนาะ มันเป็น เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ตา รักษาหยังก็ รักษาวัฒนธรรม รักษาวัฒนธรรมยังเป็นแบบพื้นบ้านของเรา เป็นหลังๆอยู่นี่แม่นรีสอร์ทหมดเดะค่ะนี่ พู้น เมื่อคืนมาบ่เห็นอิหยังแจ้งมายังก็เห็น มันเป็นหุบเขา มาสร้างอยู่หม้องหุบเขา ทุกคนก็ใฝ่ฝันว่าจะต้องมาเจอ อันสะ สะพานเดิน สะพานเดินเป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่ เฮ็ดแบบง่ายๆ รักษาวัฒนธรรมไว้ของจังหวัดน่านเรา แหล่งท่องเที่ยว แต่ว่า อ่า ภูเขาเบิ่งเบิ่งค่ะ ภูเขานี่มันบ่แม่นธรรมดาเดะนี่ มันเป็นหมอก มันเป็นอิหยัง เบิ่งแล้วก็สวยงามสำบายตา เดี๋ยวนี้ส่ำกันเดะมาอยู่กับแม่น้ำเดะนี่ อยู่หม้องแม่น้ำเลย ลึกลึกนี่ แต่ว่าเพิ่นก็สามารถเฮ็ดเป็นรีสอร์ทได้นะ ลูกชายกำลังตื่น อาบน้ำล้างหน้า ไปท่องเที่ยวต่อ หม้องเพิ่นนั่งอยู่นี่ก็เป็นซุ้ม เห็นบ่น่ะซุ้ม อีกซุ้มหนึ่งเฮ็ดสะพานต่อกันไปนี่เพิ่นได้เงินหมดเด้อค่ะนี่มันเป็นรีสอร์ท อืมเป็นแบบนี้แหละรีสอร์ท เพิ่นบ่ให้เฮ็ดแบบหรูหรางามๆเดะเพิ่นให้เฮ็ดแบบ อืม รักษาวัฒนธรรมบ้านเมืองเพิ่นไว้ อืม บรรยากาศสุดยอด ทุกคนก็ต้องใฝ่ฝันอยากมา ลำบากส่ำใดก็อยากมา เส้นทางว่าแม่นมีแต่เลขแปดกับเลขสาม พู้น โอ้อยู่ในหุบเขาค่ะแต่ว่ายามกลางคืนนี่มันบ่เห็นหุงเนาะมันเป็นแสงไฟ งาม สุดยอด เป็นแสงไฟ พู้นอยู่เทิงปลายจำดอยพู้นก็มีแสงไฟเป็นรีสอร์ทหมด หุบเขามันเป็นหุบเขาเพิ่นมาสร้าง ทุกคนก็อยาก สิมา ดู แต่ว่าอากาศนี่บ่ต้องมีแอร์บ่ต้องมีไฟ เปิดพัดลมแอร์ยากเลย ชอบคักเลยฮวงข้าวก็ใหญ่ เฮ็ดได้หมดเลยเดะนี่ข้าวนี่ ข้าวเขียวขจี อันนี้ดอกไม้ดอกสะเลเตบ้านเรา ดอกสะเลเต ก็งามหมดว่าแต่ปลูกอิหยังลงไปมันงามหมด มื้อนี้คุณยายถาก็มีโอกาส ดีๆลูกชายพามาเบิ่งหม้องใดที่แม่บ่เคยพ้อเคยเห็น ก็พามาเบิ่ง อ่าสิมาทุกวันทุกวัน วันใดที่เป็นวันเกิดของยายลูกชายก็สิพามาชม วันเกิดมาพักผ่อน เป็นวันสำคัญของแม่ ก็พาแม่มาพักผ่อน อ่าพอดี ลูกสาวปกติก็มาติดธุระ มีงานที่ต้องทำก็เลยให้แต่ลูกชายพามา พามาไกลตอนนี้ไกลคักเลย จังหวัดน่านเชียงใหม่หลังจากนี้ก็สิไป เชียงใหม่ต่อ ไปพักอยู่เชียงใหม่มื้อหนึ่ง นอนมื้อแลง มื้อนี้ก็ ชมภูมิทัศน์ จังหวัดน่าน หมู่บ้านสะปัน มันก็สิมีในเน็ต Google อยู่หรอกค่ะพิมพ์ไปไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดหมู่บ้าน คนยังค่อยอยากมาหลายคักแท้ ส่ำสวรรค์พู้นแหล้วค่ะพู้นอยู่ใกล้ ก้อนเมฆอยู่ใกล้ เมฆลอยอยู่เทิงภูเขาพู้น ยามมื้อเช้านักท่องเที่ยวก็ เดินสูดอากาศบริสุทธิ์ มื้อมื้อนี้ก็พบกันแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่ง อีกติดตามคุณยายเด้อว่าคุณยายสิไปไสมื้อนี้ คุณยายสิพาท่องเที่ยว พบกับคุณยายถาพาลุยสวนได้ไหม หม้องใดเป็นตาดีๆคุณยายก็สิถ่ายลงให้เบิ่งนี่ล่ะอย่าเพิ่มเบื่อเด้อ กดติดตามไว้ ค่ะมื้อนี้เป็นตื่นเช้าขึ้นมาเป็นวันเกิดคุณยายก็สิหาหม้องใส่บาตร ทำบุญจักหน่อย วันที่ยี่สิบสามตุลาวันปิยะ เกิดวันสำคัญพอดีเกิดวันปิยะพอดี คุณยายก็สิทำบุญมาทำบุญมาท่องเที่ยว โอเคเนาะค่ะเนาะพบกับคุณยายถาพาลุยสวนใหม่ แล้วสิ พาไปชม ที่ว่าเคยเห็นล่ะค่ะที่ลงให้เบิ่งค่ะขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่นะคะ กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อ จ้าสวัสดีค่ะ